เมื่อช่องโดนปิดสร้างรายได้จากข้อหา Reuse Content แต่ถ้าหากต้องการที่จะสร้างรายได้บน YouTube คอนเทนต์ของคุณควรเป็นเนื้อหาต้นฉบับและไม่เหมือนใคร เพราะถ้าทำเนื้อหาที่ซ้ำกับคนอื่น ก็อาจโดนเข้าข่าย Reuse Content ซึ่ง Reuse Content ก็คือการนำเนื้อหากลับมาใช้ใหม่ เป็น policy ที่ YouTube กำหนดขึ้นมาเพื่อควบคุมช่องที่นำเสนอเนื้อหาที่ไม่ได้สร้างขึ้นเองอย่างชัดเจน หรือการนำเนื้อหาที่มีอยู่แล้วใน YouTube หรือแหล่งข้อมูลออนไลน์อื่นๆ มาใช้ซ้ำ โดยไม่ได้มีการสร้างสรรค์เนื้อหาเพิ่มเติมมากพอ หรือการทำคอลเลกชันเพลงอย่างวิดีโอรวมเพลงเพราะแบบนี้ YouTube ไม่อนุญาตให้สร้างรายได้ YouTube เขาก็จะใช้ระบบอัลกอริทึมในการตรวจสอบดูภาพรวมของช่อง ไม่ว่าจะเป็นวิดีโอ ชื่อวิดีโอ หรือคำอธิบายวิดีโอ คำอธิบายของช่อง ว่าเนื้อหาไหนไม่เป็นไปตามข้อกำหนด มีการละเมิดหลักเกณฑ์ หรือไม่สามารถบอกได้ว่าคุณเป็นคนสร้างเนื้อหานั้น ก็มีสิทธิ์โดนปิดสร้างรายได้นั่นเอง ส่วนใครที่ทำถูกต้องตามหลักเกณฑ์ แต่โดนปิดสร้างรายได้จากข้อหา Reuse Content ถ้ามั่นใจว่าคอนเทนต์นั้นเป็นของเราจริงๆ สร้างขึ้นเองไม่ได้ดูดคลิปของคนอื่นมาใช้ ก็สามารถยื่นอุทธรณ์ให้ YouTube พิจารณาใหม่ได้เลย โดย YouTube จะมีการแจ้งเตือนล่วงหน้าก่อนโดนปิดสร้างรายได้อย่างน้อย เจ็ด วัน ระหว่างนี้ช่องจะยังสามารถสร้างรายได้ได้ตามปกติ และถ้ามั่นใจว่าไม่ได้มีการละเมิดหลักเกณฑ์ Reuse Content ให้เตรียมเอกสารวิดีโอต่างๆ ที่แสดงว่าเราเป็นเจ้าของเนื้อหานั้น จากนั้นก็ยื่นอุทธรณ์ได้เลย แต่ถ้าหากใครที่เตรียมการไม่ทันภายใน เจ็ด วัน หรือช่องโดนปิดสร้างรายได้ไปแล้ว ยังสามารถยื่นอุทธรณ์ได้ภายใน ยี่สิบเอ็ด วัน หลังจากการระงับการใช้งาน แต่ถ้าเป็นการทำคลิปที่นำ footage ของคนอื่นมาใช้ แต่มีการแสดงความคิดเห็น มีการวิเคราะห์ วิพากษ์วิจารณ์ หรือสอดแทรกความรู้เพิ่ม value ใหม่ๆให้กับคลิปวิดีโอ อย่างการทำ reaction แล้วโดนปิดสร้างรายได้จาก Reuse Content แบบนี้ก็สามารถแจ้งเหตุผลกับทาง YouTube ได้เลยว่าคลิปวิดีโอของเรามีข้อแตกต่างอะไรบ้าง ระหว่างวิดีโอต้นฉบับและวิดีโอที่เราทำ แต่สำหรับใครที่ดูดคลิปหรือนำวิดีโอของคนอื่นมาใช้ แนะนำว่าให้ลบคลิปนั้นออกและปรับปรุงคอนเทนต์ในช่องให้เป็นไปตามนโยบายของ YouTube การเข้าใจและปฏิบัติตามข้อกำหนดเหล่านี้ จะทำให้ช่องของคุณไม่ละเมิดกฎของ YouTube และยังสามารถเติบโตได้อย่างยั่งยืน และคลิปหน้าเราจะมาแชร์เรื่องอะไร หรือใครที่อยากรู้เรื่องอะไรก็สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิป และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งติ้งติ้งติ้งช่อง TubeMojo ได้เลย เย้